สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้อาจจะพาพี่น้องมากินเมนู หอยปังหรือว่าหอยนานี่จ้ะไอซื้อมาอยู่ตลาดบายพาสร้อยยี่สิบบาทแพงแหงโลหนึ่งจ้ะวันนี้อาจจะมาตำน้ำพริกพาพี่น้องกินนะจ๊ะเนาะวันนี้จะทำในห้องครัวง่ายๆนะคะบ่มีมะเขือแดงนะอืมบ่มีมะเขือแดงเอามะเขือนี่ก็ได้หรอกเนาะมะเขือได้นี่ใช่มะเขืออะไรนี่มะพริกอะแต่ว่าอยู่สกลเพิ่นว่ามะเขือเนาะเอ้ยเสียดายบ่มีมะเขือแดงบ่เป็นหยังดอกเผ็ดนี่ก็ได้ดอกเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิเว้าพื้นพ่อใหญ่ให้ฟังน้ำปลาจ้ะเมกาเชฟน้ำปลานี่แซ่บกินกับข้าวก็แซ่บเฮ็ดผู้เดียวแซ่บผู้เดียวกะเอาน้ำตาลค่ะน้ำตาลผงนัวอีกรอบเค็มๆฮะช่วงนี้ก็สิมีเพลงหาเสียงหลายขนาดเลยผ่านหน้าบ้านสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนวันนี้อาจจะพาทุกคนมากินเมนูที่หากินยากแฮงอันนี้บ่แม่นหอยเซอรี่เด้อจ้ะมันเป็นหอยนาหอยปังโลร้อยยี่สิบว่าอีกก้อนกินจนหมดอืมอร่อยมากจะได้ก็ไปกินอีกขี้มันก็แซ่บเด้อจ้ะอือหือได้แค่สิบแปดหน่วยจ้ะอยู่แถวนี้นะส่วนมากสิมีแต่หอยเชอรี่นะน้องโบนะผู้อยู่เบื้องหลังเลยจ้ะน้องโบจังได้จะได้กินอันนี้มันเนี่ยมันบอกว่าได้กินแล้วได้กินแล้ว <gasps> นี่พี่น้องมันกินได้เด้อจ้ะเด้อแต่บางคนเพิ่นอาจสิบ่กินหอยนี่นะบางคนก็เอาตาออกบางคนก็บ่เอาออกก็แล้วแต่เฮาแต่หอยเชอรี่ต้องเอาออกอืมอืมอร่อยมาก หน่วยที่สาม สดน้ำโกโก้ ไม่ได้กินในรอบหลายปีไปหาอยู่ใส่กับพ่อตลาดบ้านอาบ่มีเลยจ้ะ ตลาดอยู่พุ่นเลย ออกมาสิเธอออกมาหมดเลย ต้มใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด มีคนถามว่าพ่อใหญ่มากเมื่อใด เมื่อใดที่เขาบ่ให้กักตัวเพิ่นมาเลยจ้ะอาจสิสองสามอาทิตย์นี่แหละเพิ่นสิมา มาเบิ่งกิจการของพวกเรา แล้วค่อยไปเอ่อสวีเดนไปหาเห็ดเนาะ แซ่บแห้ง ไปแซ่บไปแซ่บแซ่บขนมจีนยังอยู่ในโปรโมชั่นนะจ๊ะเด้อ ไปสนใจสั่งซื้อได้นะคะ อืม อ่าเมตตาพุทธ มันได้ อือหือลิสเบกดีดี เพราะว่า พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากให้อายนะเฮ็ดเวียกให้แล้วก่อนจังไปอืม เพิ่นเลยบอกว่า ไปหาเฮ็ดกะ เดือนพฤษภากับบ่ฟ้าวถ้าสมมุติว่าประเทศไทยเปิดประเทศนี่เพิ่นมาเลยจ้ะ บ่ได้กักตัวเพิ่นมาเลย รอลุ้นว่าแนวใดเนาะประเทศไทยอายก็ภาวนาอย่าให้เพิ่นกักตัว อืม เอาออกมาก่อนนะคะอันนี้ก็คนงานเพิ่นกำลังสิเลิกงานจ้ะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งห้องใกล้สิแล้วแล้วได้อืมขั้นตอนต่อไปก็คือตอนนี้ทาสีอยู่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย แสบแห้ง ยั่วๆ ผู้ใดที่บ่ได้เฮ็ดก็อย่าเครียดนะจ๊ะเพราะว่ามันมีน้อยนะจ๊ะเนาะแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิส่งมาให้อายอีกรอบหนึงอยู่จ้ะ เป็นเห็ดผึ้งเหรอ อาจสิ บางคนสิว่าฮอดบ่อิ่มเพราะว่า ปีต่อไปก็แบ่งไปอีก อือ ไปแซ่บพี่น้อง มาละ กินมะระเนี่ย ถ้าตัด ก็จะเป็น feel อีกอย่างหนึ่ง ถ้ากัดก็ feel อีกอย่างหนึ่งจ้ะแทบคือกัน อืม ผู้บ่าวซ้ำน้อย ถุงละสิบบาท แซ่บแห้งคือกันตลาดใบพาสกลนคร มือวานไปซื้อสีมาไปกูบอนแวะซื้อจ้ะ มันได้ ราคาปานหอยแครง เพิ่มอีกสี่สิบบาทได้กินหอยแครงอ่ะ แพงๆเลยอ่ะหอยนาเดี๋ยวนี้ พี่น้องจ๋าดูนี่สิ ดูนี่สิคะ แซ่บจ้ะหอยเชอรี่นี่บ่กินได้จากขี้มันแต่หอยนาหอยปังนี่กินได้ อือ อร่อยมาก เอฟ ซี อือหือ หวาน พ่อใหญ่เพิ่นก็สบายดีก็โทรหากันคุมื้อคอหากัน เพิ่นก็มี หลานเพิ่นไปเล่นน้ำคุณหมอไปเล่นน้ำพร้อม อืม มีคนทักถามมาว่า เดี๋ยวนี้คือบ่ค่อยพาไปป่าไปนั่นไปนี่ หนึ่งพี่สาวอายเพิ่นเปิดร้าน ร้านน้ำปั่นน้ำ น้ำชาชาเขียวนั้นนี่เนาะ บ่มีคนพาไปจ้ะ อืมก็เลยบ่ค่อยไปป่าเลย ช่วงนี้กระดอกกระเจียวเด้อ ผักหวานเด้อ จักรจั่นเด้อ แหงเบอร์ อืม อืม ทำแพง เอาไปโบ ถ้าเบอร์มานั่งนี่บ่เห็นหล่ะ เร็วๆกินส้มผัก บ่เห็นมันก็ยืดมาแบบนี้ เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องจ้ะเพิ่นงามเพิ่นอยากผู้บ่าวขอเบอร์ ฝากส่องพ่อเพิ่นได้จ้ะเด้อปกรณ์จิปอมจาจ้ะ นี่ อุ๊ยอุ๊ย นี่ค่ะเห็นแล้ว มันแพงนะ มา ไม่เห็นหรอ อือหือ มีคนอยากให้กินจุตับ บ่กินเลยจ้ะจุเนื้อกินได้แต่ตับ บ่ได้จุเนื้ออาจจะจัดมาเร็วๆนี้อาจจะเป็นก้อย ก้อยดิบ กับพ่อน้องโบ หรือเพื่อนไอมาแล้วจ้ะเพื่อนผู้บ่าวไข่เน่ามาแล้วจะเพื่อนอยู่ใส่เพื่อนบ่ค่อยจะเข้าคลิปช่วงนี้ หมู่ไอเป็นผู้ชายหลายหลายส่วนมากเนาะผู้หญิงจากคนเองส่วนมากมีแต่หมู่เป็นผู้ชายไปเลย หมู่เรียนนำกัน โอ้เหมือนจะอิ่ม เรากินอะไร อือหือกินจากหน่วยเองแน่นยังเหรอ พอดู ฮัลโหล ทางฝรั่งเศสก็เริ่มสิมีแดดแล้วพยานว่าไม่ค่อยหนาวปานใด นะคะ
เอวาด้วย ว่าเอาบักเมมา โอ้ยแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววางมาสวัสดีหน่อยเดี๋ยว
ลงไปอยู่กับพี่บัวก่อนไป
อืม
ไปกินขนมข้างๆไปไป ไปสวัสดีไป บอดป่าของหลวงคุณตื่น ยังวิธี
เอวามาจ้ะ เดี๋ยวไปขุดกระปูกันดีกว่าเนาะโบเนาะ น้ำพี่โบเนาะ มาเก็ตอร่อยมาก อือหือ
โบก็บอกกินกินน้ำลาย บอล
มักอยู่แต่ไม่อยากเข้าคลิป
แหวกอาปาก
ใครอ่ะ
คือลำลอง คุณจำลอง
หืม หึ นั่นแหละ
มาหาบ้านเช่ามีบ่น้อไป
เขามาหาห้องเช่าจ้ะ อืม มันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ พี่น้องเอ้ยเห็นห้องเช่านี่เป็นอย่างที่ไปถึงแห้งเพราะว่าตรงที่อายุนั้นมันอยู่ใกล้ศูนย์ราชการ แล้วก็ทำเลมันได้จ้ะ อืมมันเลิศ เค พี พี เห็นอย่างกันเลิศเด้พี่น้องว่าจะแบบไม่ได้ยังย่อหางเจ้าของนะย่อหางเลยปุ๊บเลย กินไหมเกต
ตามมันเลย มาเลยจ้ะ
กินเลย อืมเดี๋ยวสิไปเบิ่งเขาเจ้า ต้องหยุดกินเลยจ้ะ งานต้องมาก่อน
กินได้แล้วว่าตามัน
ได้ เบิ่งเขาเจ้า มาเบิ่งห้องเช่าก่อนได้อจ้ะ
นี่พาพี่พี่โบมากินลูกอมเป่าได้เนี่ย
อืม ยังแซ่บอยู่เลย ซิลาก่อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันหอดได้แล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย